This is Doge คุงหมาสุดรักที่ผมเลี้ยงเขาไว้ ผมรักเขามากไหนขอเสียงเห่าหน่อย คุณผู้ชมครับจู่ๆโดชคุงก็หายตัวออกจากบ้านไปและไม่กลับบ้านมา 2 วันแล้ว ผมไม่รู้ว่าเขานั้นหายไปไหนคุณผู้ชมผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยจริงๆ anyway ครับในเมื่อเขาไม่กลับบ้านก็ไม่เป็นไร ผมจะออกตามหาหมาตัวใหม่ที่ดีกว่าโดชคุง Train Dog to Fight อ่า shit look at this นี่แหละหมาที่ผมต้องการ เดี๋ยว what the นี่แกไม่ใช่หมาที่ฉันต้องการ คุณผู้ชมครับคุณรู้หรือเปล่าหน้าที่ของหมา 10 อย่างที่ดีมันควรมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะครับ หมาพวกนี้ควรที่จะมีความสามารถในการปกป้องเจ้าของของมัน นี่หมาที่ดีควรที่จะถูกไล่ให้ไปออกกำลังกายแบบนี้เนี่ยคุณเห็นป่ะพระเจ้าดูนี่กล้ามเป็นมัดมัดแล้วแกยืนมองน้ำหอกอะไรไปฝึกเดี๋ยวนี้ ใช่ sit up เดี๋ยวนี้ one two one two one two ผมควรจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีวะ เจ้าหูพับดีไหมหมาเล่น weight training เดี๋ยวมึงเจอกู stop training ตามพี่มา โอ้โอ้ว้าว ดูนี่ กล้ามเป็นบึกบึกเรียบร้อย แกจะต้องฝึกความเร็ว จัดไปเพื่อน นั่นแหละฝึกความเร็ว ฉันละภูมิใจในตัวแกจริงๆ ไหนขอดูของฟรีหน่อยนะครับ ผมไม่รู้ว่าของฟรีพวกนี้คืออะไร บวก 100 attack เหรอ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย บวก 100 power โอ้ยของฟรีแบบนี้ชอบเลยดิ ดู โอ้มีกล้ามขาแล้ว ถือว่าวิ่งเร็วอย่างวะ มันจะ 100 แล้ว เดี๋ยวผมจะให้น้องหมาของผมเนี่ยครับมาฝึก train อันนี้ต่อ อันนี้มันฝึกอะไรคุณผู้ชม ฝึกค่า attack เหรอ อ๋อ นี่ไง ฝึกกระโดดงับ ฝึกกระโดดโจมตี พ่อภูมิใจในตัวลูกจริงๆ เอาละได้เวลาที่นายนั้นจะได้ออกมายังสนามรบแล้ว เฮ้ย ฝึก train ตรงนี้ โอ้โหนี่อะไรเนี่ย train ค่าความเร็ว ผมสามารถไป PVP กับคนอื่นได้ไหมวะ ผมว่าได้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบคอน มา PVP กับกูเปล่า โอ้โห เขามีอะไรเนี่ย golden เดี๋ยวมึงรอกูก่อน กูขอ rebirth ก่อนยัง oh god เฮ้ยมัน โอ้โห นับหนึ่งใหม่ ไม่ได้แล้ว starter pack ช่วยพี่ด้วย <laughs> เนี่ยมันของลดราคา เฮ้ย จัดไปดิ ฉัน love ของลดราคา 99 Robux หมวกฟางลูฟี่ เอ้ย ให้ฉันซื้อหมวกฟางลูฟี่ก่อน หรือว่าผมควรที่จะซื้อคาตานะด้วยคุณผู้ชมครับ จริงๆกูควรที่จะเหมาหมดนี่เลยดีไหม โอ้ ของ equip พวกนี้ใส่หมวกฟางลูฟี่ ใส่ตรงนี้ไปด้วย เพิ่มการคูณ stat เป็นคูณ 1.2 ฮ่าฮ่าเฮ้ย look at me now นี่ของที่สวยงามแบบนี้แล้วควรทำยังไงต่อ ไม่ มึงต้องไป train ต่อ โอ้โห บวก 1.4 แม่งไม่ได้เพิ่มเยอะเลยกู แป๊บนะคุณผู้ชมผมขอเอาของฟรีก่อน เหรียญ100 ผมเอาเหรียญ100 มาปลดล็อกหมาตัวใหม่ได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยนี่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 ดัมเมเชียน ฉันปลดล็อกดัมเมเชียนแบบ rare เป็นไงล่ะ คราวนี้ผมมีหมา 2 ตัวแล้ว ค่าพลังโจมตีผมก็ถือว่าเพิ่มมากขึ้นเอาล่ะ ขอโทษด้วยนะเจ้าหูพับ แต่ว่าของพวกนี้ฉันขอย้อยจากแกมาก่อน <laughs> ขอใส่ให้ตัวใหม่ก่อนนะ นี่สวยงามสวยงามไปฝึกค่าความวิ่งเร็วต่อ ฝึกความวิ่งเร็วต่อเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะ rebirth ได้อีกหนึ่งรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะเป็นที่จะต้อง up ค่า attack ด้วย นะรอให้ตรงนี้มันเต็มก่อน nice โอเคโอเคโอเค เสร็จแล้วพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังลูกๆ ได้เวลาที่เราจะจุติใหม่อีกรอบหนึ่งแล้ว yes ระเบิดพลังตูม ระเบิดพลังปุ๊บแม่งกากเหมือนเดิมเลยเอาล่ะผมไม่มีทางเลือกว่ะผมคิดว่าผมควรที่จะซื้อคาตานะนะครับ นี่ ซื้อคาตานะ เพื่อเป็นการเสริมให้กับน้องหมาของเรา แน่นอนว่าเราจะทำการเสริมให้กับดัมเมเชียน <laughs> หมาของฉันจะต้องได้ออกกำลังกายในที่ VIP นะครับที่ VIP แห่งนี้มันสามารถที่จะ PVP กันได้ ผมรู้ครับผมว่ามันอันตรายมาก แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะให้ค่า power ของคุณมันเพิ่มแบบเร็วๆเนี่ย คือเราไม่มีทางเลือกจริงว่ะ ตรงนี้มันฝึกค่า attack ใช่ไหม ผมควรที่จะไปแย่งคนอื่นเขาเล่นดีไหมวะ คือไม่ได้อยากจะนิสัยเสียนะเว้ย แต่ว่าตัวกูเองก็อยากจะ train มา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 เรามาสลับเครื่องเล่นกันดีกว่า นี่ เดี๋ยวนายฝึกตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะฝึก ค่า attack เฮ้ย โอ้ว้าวโอ้โอ้หมาตีกัน โอ้ว้าวว้าวเฮ้ย สุดยอดเลยว่ะว้าวเฮ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นคุณผู้ชม attack oh my god เอาว่ะ เดี๋ยวแบบนี้ต้องไปลุมเบคอนคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวกูลุมเบคอนเลย หมากูแข็งแกร่ง เฮ้ย เฮ้ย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 หมามันยืนค้างทำแมวเลยวะ จัดการมัน attack เอ้า what the นี่เบคอน โจมตีมัน โจมตี attack เอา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 มึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหม โจมตีเบคอน โจมตีเจ้าของหมาเอออย่างนั้นแหละ โจมตีเออมึงจะตายแล้วมึงจะตายแล้ว โจมตีเออ ตายตายท่านแน่ แอบเอาหมาไปฝึกไว้ข้างนอกอย่างนั้นเหรอ attacking attacking โจมตี เรียบร้อย เรียบร้อย โดนบูลลี่ พอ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 ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น ผมล้อเล่น โอ้โห ได้เวลา rebirth แล้ว ผมแม่งแบบ แม่งโคตรเจ็บปวดอะ rebirth พลังเหลือศูนย์โอ้โอ้รีบกลับฐานโดยด่วน Oh my god Oh my god ผมว่าเกมนี้นะครับสิ่งที่มันหายากมากๆเลยคือไอเหรียญตรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าเราจะไปหาเหรียญตรงนี้จากไหนเว้ย คือ rebirth เราก็ได้มาน้อยมันได้จากการที่เราไปทุบคนอื่นอย่างนั้นเหรออีกหนึ่งอย่างที่ผมได้ไอเหรียญตรงนี้มานะครับก็คือการที่ผมเปิดไอ daily pack ตรงเนี้ยเนี่ยกูได้จากตรงนี้มา crap ดูหมาจิ้งจอกเขานี่สิ Oh my god คือเห็นสภาพแล้วคือสู้ไม่ได้อะหลักๆเลยนะเท่าที่ดูผมมองว่าเกมนี้ความเก่งกาจของหมาคุณมันจะขึ้นอยู่กับว่าคุณนั้น pay to win มากแค่ไหนเอ้า เฮ้ยจู่ๆเกมแม่งอัปเดตต่อหน้าต่อตากูคุณผู้ชม เฮ้ยเกมอัปเดตต่อหน้าต่อตา What the แล้วสิ่งที่กูสะสมกูเริ่มไปเซ็งเลยว่ะผมว่ามันได้เวลาแล้วที่ผมมันจะซื้อหมาตัวใหม่ผมจะซื้ออัลปาก้าดิ <laughs> อันนี้คืออัลปาก้าดูแล้วมันแบบกากายังไงไม่รู้ถ้าเกิดผมสามารถใส่สัตว์ได้2ตัวอย่างเงี้ย ขอใส่เป็น阿拉สก้าแล้วกันอีกหนึ่งตัว ซื้อมาแล้วเรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย immortal เอาล่ะขอโทษด้วยนะเจ้าหูพับแต่ว่าตอนนี้นายถูกปล่อยให้เป็นอิสระแล้วและเรานั้นจะเอาตัว阿拉สก้ามาแทนเนี่ยลูกกระดิษ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยน่ารักนะเนี่ยเราทำเป็นเล่นไป Oh no Oh no ตัวนี้แม่งพลังโจมตี 3,300 อย่างนี้กูจะต้องไปฝึกก่อนไหมเนี่ยดูเจ้าหมอนี่กำลังจะไล่บูลลี่กูคุณผู้ชมครับเดี๋ยวมึงฝึกก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูค่าพลังเขาแม่ง 3,000 โอ้ no ดูดิมันแม่งไล่ขย้ำผู้อื่นเฮ้ยจะมาไฟกับกูป่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเผื่อว่าเขานั้นแบบอยากจะใส่เดี่ยวกับกูแต่พลังโจมตีเขาแบบแม่งมีเยอะมากเลยนะ เคลมของฟรีก่อนมึงเอ้ยอะไรอะไรมึงจะมาเหรอวะกูเล่นเจ้าของก่อนเลยเล่นเจ้าของก่อนเลยนะเนี่ยกูเล่นเจ้าของเฮ้ยมึงทำอะไรของมึงดัมเมเชียนเล่นเจ้าของมันนั่นแหละสวยงาม เจ้าของมันตาย โห train ไปก็เท่านั้นว่ะ เพิ่มแม่งโคตรน้อยคุณผู้ชมคือกูต้องทำยังไงอะเติมซื้อเหรียญหรอโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมซื้อเหรียญก่อนคุณผู้ชมเดี๋ยวมึงเจอกูรอแป๊บเดี๋ยวผมนะครับจะทำการเอาเหรียญของผมเนี่ย ไปปลดล็อกสัตว์ดีไหมสามารถปลดล็อกไอ้ fox ตรงนี้ได้เลือด 5,000 พลังโจมตี 1,000 เอ้ย หรือว่า ผมว่าเราควรที่จะเปิดซื้ออันนี้ก่อน ของนะครับ เป็นของแต่งให้กับสัตว์เลี้ยงของเรา โอ้โห legendary สวย มึงเจอกู โอ้โห damage 3,000 แล้วคือของช่วยได้ของช่วยได้จริงๆของช่วยได้ของช่วยได้นั่นหมาผ่านแล้วว่าชิวาว่าเหรอโอ้แม่ง เขาแม่งออกไปโจมตี oh no เฮ้ยมึงจะเอาเหรอลิลลี่มึงเอาเหรอวะ โจมตีโจมตีลิลลี่เลยนั่นแหละโจมตีเจ้าของหมาโจมตีเจ้าของหมา oh my god แย่แล้วมันก็โจมตีเจ้าของมึงโจมตีกูไอเวนนั่นแหละนั่นแหละสวยงามลิลลี่ตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะผมมีค่าพลัง 1,000 นั่นหมายความว่าไงนั่นหมายความว่าฉันสามารถใช้ยิมตรงนี้ได้ยังไงล่ะ อัปเกรดค่า power เอาจริงๆนะครับผมก็อยากจะอัปเกรด attack ตรงนี้ให้มันถึง 1,000 เหมือนกันแต่ว่าผมจะต้องไปแย่งคนอื่นเล่นว่ะซึ่งมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่โอเคโอเคไม่ต้องแล้วคุณผู้ชมตอนนี้เขาเปิดศึกกันละเปิดศึกกันละเดี๋ยวกูแม่งไปแย่งเครื่องเล่นตรงนั้นก่อนเลย ปึ๊บ ใช้ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะฟาร์มนะครับให้มันครบ 1,000 แล้วมึงให้กู rebirth กูจะ rebirth ดีไหมเนี่ยผมไม่อยากเริ่มใหม่แล้วว่าพอแล้วดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรจะบวกกันป่ะจะบวกแล้วนี่มีชิวาว่าเหรอมึงอะฮะอ๋ออยากใช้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 เราปล่อยให้เขาใช้ไปนะครับกูใช้อันนี้ก็ได้อะ What the กูตาฝาดไปหรือเปล่า เขาใช้ตรงนั้นได้เหรอ พลังเขา 4,000 เลยเหรอ เป็นไปได้ไงอะ แป๊บนึงเดี๋ยวขอดูก่อนว่าผมสามารถใช้ตรงนี้ได้ไหม ผมว่าไม่ใช่ว่ะ เนี่ยมันไม่ได้ แล้วเขาอัพยังไงให้มันได้ 4,000 วะไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับค่อยๆจัดไป 100% 200% 300% อะไรอะไรจะมาไหมล่ะจะมาไหมดูนี่ซะก่อนคุณผู้ชมดูหมาของผมซะก่อน ขนาดกูเป็นคนกูยังกลัวเลย โอ้แม่งโคตรน่ากลัว นี่มันหมาหรือนักฆ่า แม่แบบนี้ไม่ไหวคุณผู้ชมเรานั้นต้องไปไล่บูลลี่คนอื่นเพราะผมเห็นเจ้าของนี่แม่งบูลลี่คนอื่นหลายรอบละ This is it guys ได้เวลาแล้วที่เราจะเปิดได้สิ่งที่มันได้แบบของติดด้านหลัง Let's go โอเค that suck แต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะ rebirth ใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วกัน <laughs> และหวังว่ามันนั้นจะเก็บคืน อย่างง่าย หรือเปล่าวะคือกูต้องไปบวกกับคนที่แม่งอยู่ข้างนอกอ่ะผมไม่รู้อ่ะอาจจะเก็บคืนง่ายอยู่อ่ะ ระเบิดพลังตูมระเบิดพลังความกากโอ้น้องหมากูกล้ามหายหมดโอ้โหจากค่าพลังที่แท้จริงกู 4,000 ดูตอนนี้ดิล่วงลงมา ไม่ถึง 3,000 ด้วยซ้ำอ่ะหลีกทางไปขาใหญ่จะเดิน นี่พี่จะเล่นตรงนี้ไหนใครอยากจะมาซ่ากับพี่หรือเปล่านี่ไม่ใช่ร่างที่แท้จริงอ้าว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 แบบนี้ก็สวยดิลูกพี่โจมตี <laughs> ครั้งเดียวนอน <laughs> เอ๊ะเดี๋ยวคือมึงตีอะไรมึงตีอะไร คือมันตีผมเหรอคุณผู้ชมทำไมเหมือนเลือดผมมันลดวะแป๊บนึงผมโจมตีหมาเขาตายแล้ว ซ่าเหรอฮะเนี่ยซ่าเหรอเนี่ย นอนแผ่ร้องแอไปดิยัง ดูยังไม่เลิกยังไม่เลิก ไงล่ะโดน one shot ทั้งหมาทั้งคนน่ะโอเคเอาไว้ประมาณนี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับผมยังมีเกมอื่นที่ต้องอัดณตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะพอใจมากๆนะครับเพราะว่าผมน่าจะโหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แล้วดูนี่โกของผมเห็นไหมเห็นหมาผู้น่าเกรงขามพวกนี้หรือเปล่าหมาคาบดาบลูกน้องของโซโลพวกคุณคิดยังไงกับเกมนี้ก็อย่าลืมว่าจะพิมพ์คอมเมนต์นะครับเพื่อมาแลกเปลี่ยนกันและแน่นอนครับคุณผู้ชมครับผมก็จะไม่อ่านเหมือนเดิม